โอเคสวัสดีครับ
อ่ะ
วันนี้
เรามาเล่นเกม
เรามาเล่นเกม
เล่นเกมเหมือนครั้งที่แล้ว
ทาย
แต่ว่า
ครั้งที่แล้วอะไร อันนี้อาจจะเป็น
ก็
อันใหม่
EP 1ไงอันนี้อาจจะเป็น EP 1
ไม่ใช่ เอาแล้วเมื่อกี้อีกทีอะไร
ไม่รู้ EP 0
EP 0
โอ้
โอเค
บอกกติกาก่อน
ให้เป็นหน่อย
กติกาก็คือมันจะขึ้นตัวอักษรมาเป็นม็อบงูแล้วก็สลับคำ
อ่า อ่า โอเค
เราก็มองแล้วถ้าเราตอบได้เราก็กดติ่ง
อ่าอันนี้คำตอบปะเนี่ย
แล้วก็ตอบ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่คำตอบเนี่ยเสียง
อ๋อ
เช่น G beat อาจจะเอา G มาตรงนี้
ใช่แต่ทีขึ้นข้างหน้า
นี่ เป็นไง tie-in ไหม tie-in ตรงๆเลยตรงๆเลยนะครับ
tie-in tie-in ตรงๆเลย
ขอบคุณมากนะครับ เอาทำให้แล้วนะ
มา
โอเค
เออทวงเขาอะ
มาเริ่ม
ทำให้นะ
เฮ้ยรอบนี้ขอกติกาเพิ่ม
มีกติกาเพิ่ม
โอ้มีการติดตาม
คนตอบไม่ได้ ให้ขนมอบเข้าไว้ในปากหนึ่งชิ้นเลย
ขนมอะไรขนมอะไรเดี๋ยวขอดูก่อนขนม
กูจะติดคอหรือเปล่าไม่รู้เลย
เดี๋ยว
โยนมาโยนมาโยนมา
อิ่มมาก
อ๋อ
อะไรวะ
ไมดี้มันคือมัชเมลโล่อ่ะคือเราเรียกเราไม่เคยอ่านชื่อยี่ห้อเลย
คือมัชเมลโล่ใส่ไส้
คือไม่เขาไม่ได้
ตอบไม่ได้คือยังไง
เป็นสปอนเซอร์เรา
ห้ามเคี้ยว
แล้วเมื่อกี้เราพูดไม่ได้อะ
ห้ามเคี้ยวนะ ห้ามเคี้ยว
จริงเหรอ
ใช่ แล้วก็อมไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบเกม
เฮ้ยแต่ ผมชอบของหวาน
ไม่ถ้าเกิดว่าคนตอบได้อีกสองคนต้องทำ
ผมชอบของหวาน
บ้าไปแล้ว
แต่ว่าคุณรู้ไหมว่าถ้าสมมติคุณอมมันเนี่ยเป็นนานๆอ่ะ
ตายแล้ว
แล้วแบบมันเหนียวคอ มีจีบีดช่วย
ช่วยได้
ช่วยได้
เอามา
อ่ะโอเคข้อที่หนึ่ง
เฮ้ยอะไรโกง
โอ้โห
เอ้ย
หนึ่ง
เหี้ยเหรอ
อะไร
Orange Dream ใช่ป่าวะ
ใช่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 ดูแล้ว
น่าจะใช่คิดว่าใช่
ใช่มีคำว่าดิบโอ
เอ อมา
เค อย่าลืมนะฮะจีบีช่วยคุณได้
เนี่ยต้อง
ติดคอเนี่ย
ห้ามเคี้ยวห้ามเคี้ยวใส่เข้าไปข้าม
ถ้าคุณติดคอ
บ้าปะวะ
แก้ม
อาทิตย์หนึ่งแม่งก็เต็มแล้วอ่ะ
แล้วคืออย่างนี้เดี๋ยวคนต่อไปอ่ะถ้าใครผิด ก็คายอันเนี้ยไปให้เพื่อนอีกคน
อ๋อ เอ๋อะ
สรุปลงพี่เอง
บ้าไม่เอา ไม่เล่นตลกอย่างนี้ดิเพราะผมเป็นคนเดียวที่ไม่อมไง
ตลกปก
ไม่ ไม่จะเสียวฟันแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยวได้
อะไรอ่ะ
คุณจะเดี๋ยวอะไร
กดแล้วด้วย
ไม่ก็คุณกดได้เอาคุณพูด
เนี่ย
ไม่ใช่
ไม่มีเวลาทำพี่แอบคิด3 2 1
ไม่ได้อยากคิด
ตอนนี้กูคิดไม่ออกเลย
เออพี่คิดไม่ออกเลย
ผมคิดออก
กดนี่กดเคี้ยวกด
1 2 3อโรโย
ใช่เมื่อกี้
ถูกต้อง
คือ ผมมารู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรแต่ในหัวภาพอย่า
พี่เอาอะไรโยกเรียกอะไรวะ
กิน
เพิ่งเมื่อกี้
กิน
ภาพในหัวผมอะคือ ผมมาคิดอยู่แล้วอะไรโยโย่นั่นแหละแต่ผมพยายามเรียงตัวอยู่เพราะผมชอบอ่านผิดว่าที่เราชอบแกล้งกันอะคือพูดเป็นอย่างอื่นอะอโยเย่อโยเย่แล้วในหัวก็
กินกินกิน
มันชื่อว่าอะไรกันแน่วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถ่วงเวลาแบบ
กิน
โจนะ
หน่วยละหน่วยละกินกินไม่ใช่สองคำนะ
เฮ้ยสองอันแล้วนี่หว่า
ห้ามเกลือ
มัน
มา5 โมงแล้ว
ไม่แต่มันละลายแล้วอ่ะเออมันละลายมันก็หายอยู่
มันละลายมันละลายมันละลายมันจะหมดแล้ว มันละลายมันละลาย
ผมชอบของหวาน
ปากขาวใช่
ไว้ข้างล่างด้วย พอพูดทีแม่งก็เคี้ยวทีหนึ่ง
สลับไหม
ได้ได้
แล้วแต่
เฟรมไม่เคยกดทันเลยเหมือนกันจริงๆ
มันก็เหมือนกันแหละตอนนี้เอาจริงๆมันก็ทันแหละ
โอเคอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
คำต่อไปนะสาม
โอเค
เฮ้ยมัน
สอง หนึ่ง
คือแค่แรก
หนึ่ง
3 2
หนึ่ง
1 จบไม่ได้
ไม่ได้ แม่งเหมือนจะได้
แบ็คอะไรวะ
อะไร
งานขนาดนี้ก็มีเวลาคิดอ่ะ
ไม่เดี๋ยวดิ
เฮ้ย
แบ็คอะไรวะ
แบ็คโอปอ จะถามนะว่าคือเมาส์อะไรไม่รู้จัก
พูดเลยนะ
มองอะไรรู้จักไหม
เกิดมาไม่เคยได้ยินอ่ะ
มดอะไรวะ
ได้ยินแต่ว่าเกิดมาทั้งชีวิต กูไม่เคยเอาแม่งมาขายเลย
เกิดมาไม่เคยได้ยินอ่ะแต่รู้แค่ว่าคำสุดท้ายคือโอปอแน่
ไม่รู้จัก
ไม่เคยได้ยินแต่ไม่เคยรู้จัก ไม่พูดไม่ได้นะ
แม่งเสียวฟันแล้วเนี่ย
ยังไงก็แพ้
เขียวไปเลย
พูดไม่ได้นะ
เอาละ3 2 1
นี่ อ่านได้
ไม่ทันเลือกละเลือกละ
รู้อะไรเนี่ย
บองโก
เลือกละ
เกี่ยวได้ปะ เกี่ยวได้ปะ
ละลายเดี๋ยวมันก็ละลาย
อ๋อนี่มันละลายไปแล้ว
ไอเกมนี้หมดตอนไหนวะ
เมื่อไหร่จะหมดวะเนี่ย
3 2 1
เอ้ย
คอนฟิวชั่น ตรงหนังตัวนี้ที่ไหนตกใจเลยตกกล่องตกกล่องตกกล่อง
อย่าเคาะกล่องงู
เดี๋ยวเขา
อันนี้คือ
อย่าเคาะ
กล่องตัวนี้
ใครชนะอันนี้คือ
กล่องงู
ปวดกล่อง
ใครชนะโอเคครับก็
อยากเฉลยก็
ถ้ากินไอ้นี่แล้วเหนียวอย่าลืมว่าเรามี GB
ต้องเปิดให้เขาดูไหม
อร่อยมากเดี๋ยวมันยากมันต้องเคี้ยวก่อน
เคี้ยวหมดแล้ว
แล้วเจอกันในปีต่อไปมีเกมสนุกๆแบบนี้ อยากให้เล่นอะไรก็
คอมเมนต์ไม่ได้
คอมเมนต์มา
เฮ้ยมันต้องอย่าพูดอย่างนั้นไม่เอา
เขียว ไว้หมดเลย
อย่าให้เล่นเลยคอมเมนต์มาไม่เอา
อยากดูเกมอะไรก็คอมเมนต์มาบ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย